ปราสาทไอ้นครวัด
อ่ะแล้วข้างในทำไมเขา ศิวลึงแสดงว่าไม่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่มีตรงนี้ไม่มีศิวลึง
ไม่มีเหรอ
ไม่มี ปราสาทหลังนี้ไม่มีศิวลึง
ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในเวลานี้นะครับเรามาอยู่บนยอดเขาน้อยนะครับ ซึ่งเป็นที่ สร้างศาสนสถานนั่นนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าปราสาทหินนะครับ ปราสาทหินเขาน้อยสีชมพูนะครับ เพราะว่าสร้างจาก หินทรายนะครับ หินทรายขัดเรียบนะครับ ปราสาทน้อยเขา ปราสาทเขาน้อยสีชมพูเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นปราสาทหินที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ ตามจารึกหรือตามหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยนะครับ สร้างกันตั้งแต่ ครั้ง พุทธศตวรรษ ที่ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณปีพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เป็นศาสนสถานนะครับ ที่ปรากฏร่องรอยจารึก นะครับ หรือหลักฐานทางโบราณคดี นะครับ ที่ บ่งบอก นะครับ บ่งบอกถึงอายุนะครับ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับอิทธิพลนะครับ ของ ศิลปะวัฒนธรรมขอมนะครับเขาเรียกว่า สมโพไพกุนะครับ กับ โพกะเมงนะครับ ก็ว่ากันตาม หลักฐานที่มีการบันทึกเอาไว้นะฮะก็ประมาณว่าเป็นศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์ นะครับ พราหมณ์นะครับ สองนิกายก็คือ สายวัดนิกายกับไวษณพนิกายนะครับ ก็หมายถึงว่าปราสาทเนี้ยนะครับ สร้างไว้เพื่อบูชาพระศิวะและก็พระนารายณ์หรือพระวิษณุ นะครับ ก็เชิญชม บริเวณโดยรอบนะ นะครับ ถือว่าเป็นปราสาทหินที่เก่าแก่ มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ วันนี้ก็ได้มา เยี่ยมชมนะครับ เพราะว่าปรากฏปางปางอยู่สามหลังนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็ทางทิศด้านตะวันตกอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็ประธานองค์องค์ใหญ่ก็จะเห็นอยู่ ที่ปรากฏนะฮะก็ปรากฏนะครับ ปรากฏ หลักฐานทางโบราณคดีก็คือแท่ง ศิวลึงแล้วก็ฐานโยนี ครับ นี่ผมไม่ได้พาเข้าชมข้างในนะครับ นะฮะก็หันหน้าไปทางท่านทิศเหนือก็ ลองศึกษานะครับ ลองศึกษาเรียนรู้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ ในภายหลังนะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียง เท่านี้ครับเพราะกว่าจะขึ้นมาได้นี่ สี่ร้อยกว่าขั้น นะครับสี่ร้อยกว่าขั้น นะครับ ก็ขออนุญาตตัดทนลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ